อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่องแม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา เอฟซีแฟนคลับแม่ครัวสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้เป็นวันที่ 31 เป็นวันที่ 31 เดือนมกราคม พ.ศ. 2569 เนาะค่ะ เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนมกราคมของปี 69 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนแรกของ พ.ศ. 69 อ่ะ ปีใหม่ผ่านพ้นไป อ้าว นี่พี่น้อง เพิ่นแม่ออก เพิ่นปลูกอันนั้นโน่นนี่นั่นไว้ สำหรับผู้เดินทางมาเปิดดวง หาลางเทื่อได้กินตำบักหุ่งอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย ได้กินตำบักหุ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่ครัวอยู่ที่สำนักสงฆ์ ที่พักสงฆ์ปู่ 40 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดอกไม้ดอกไม้กะ เพิ่นปลูกไว้ถ่ายามวันศีลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันศีลวันพระ สำหรับงานเฮาก็ถือว่ามาปลายทางแล้วล่ะพี่น้อง ผู้บางคนติดตาม เอาแม่ครัวเฮ็ดศาลานี่ ฮอดไสละนอ ปลายทางแล้วพี่น้อง ปลายทางหยังติ เหลืออันสุดท้ายคือ ประตูศาลายังบ่ทันมีพี่น้อง ประตูศาลายังบ่ทันมี สำหรับหน้าต่างแม่ครัวกะให้เอฟซีเพิ่นสั่งจองโน่นนี่นั่น แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับเอฟซีเฮาหรือว่าคนไทยเนาะ คำว่าเฮ็ดบุญ มี คำว่าประกาศเฮ็ดบุญนี่ ฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ใจบุญ นี่ค่ะพี่น้อง นี่แหละ แต่ละคนนี่ ผู้ใดจอง แม่ครัวก็มีให้เบิ่งหน้าต่างผู้ละบานละบาน ไฟคือกัน นี่ไฟนี่ กับฝีมือพี่น้องเอฟซีเฮาร่วมกันเนาะ เนี่ย จั่งมีหลอดไฟอยู่เทิงนี่ ผู้นั่นออก ผู้นี้ออก เท่านั้นเท่านี้ แล้วก็มื้อนี้แม่ครัวนำรายชื่อ นำรายชื่อผู้ฝากเปิดดวงเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวก็อาจจะให้เห็น บ่ให้เห็นวันเดือนปีเกิด อาจจะมีนามสกุล ชื่อนามสกุล นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งรายชื่อเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ร่วมบุญนำเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เปิดดวง รออธิษฐานจิตเอาเด้อ <coughs> รออธิษฐานจิตเอาว่าอยากได้สิ่งใด หนึ่ง ผู้ลางคนเปิดดวงแล้ว ถืกลอตเตอรี่สามงวดซ้อนก็มี คือจังผู้ใหญ่ใจดีจากอยุธยานี่ ตัวเลขของเพิ่นนี่เทิงแม่น แต่ก่อนเพิ่นว่าบ่ถืกมาเป็นปีแล้วเด้อเพิ่นว่า บาดนี้เพิ่นเลยฝากดวงนำแม่ครัวมา ตัวเลขเพิ่นก็เฮ็ดเข้า ตัวเลขเพิ่นก็เฮ็ดเข้า บาดนี้ ส่ำงวดที่หว่างหั้นเพิ่นได้ 972 เพิ่นให้เฮามา 72 แต่ว่าเพิ่นถืกสามโตพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นถืกสามโต ป๊าด แม่ครัวว่า อันแม่ครัวถามว่า โอ้ ได้จักแสนน้อ เพิ่นก็บ่ปาก เพิ่นก็ โอ้ บ่ได้หลายดอก พอได้กินได้ทาน เพิ่นว่าเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเงินเทวดาได้มาแล้ว แม่ก็ต่อตัวละ เพิ่นว่า ต่อเรื่อย เฮ็ดบุญไปเรื่อยๆ เงินเทวดา คือจั่งมื้อคืนนี่ละ แม่ครัวได้เลขลาว ได้รัฐบาลลาวเด้ พู้น แม่ครัวก็ซื้อผลไม้ ซื้อข้าวปุ้น สำหรับเอฟซีผู้เพิ่นฝากของทะเล ของแห้งทะเล มาให้แม่ครัว มื้อนี้แม่ครัวเอาลงมาเฮ็ดบุญให้ละเด้อ ทอดปลาอีหมึก ทอดปลาชิโกะ เพิ่นฝากมาให้ เพิ่นฝากมาทาง มาให้แม่ครัวนั่นล่ะ เพิ่นอยากให้แม่ครัวกิน ล่ะก็ให้แม่ครัวไปเฮ็ดบุญเด้อ เพิ่นว่า อ้าว ขอบบุญขอบคุณสำหรับน้ำใจ บ่ว่าสิเป็นทั้งปัจจัยมาทำบุญ บ่ว่าสิเป็นอาหารการกิน เพิ่นก็ฝากมาทางแม่ครัว เอา ขอบบุญขอบคุณเด้อ สำหรับผู้ไม่ประสงค์ออกนามเนาะ เพิ่นฝากมาว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีโอกาสได้ไปเฮ็ดบุญโน่นนี่นั่น หรือต่างจังหวัด แต่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ทางเพิ่นละ เพิ่นก็อยากมาเฮ็ดต่างจังหวัดอีสานเฮา เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม ค่ะพี่น้อง เพิ่นฝากเงินมาร่วมบุญนำเฮาอยู่ เพิ่นก็เปิดดวงในตระกูลในลูกหลานเพิ่น แต่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นก็ถือว่าปิดทองหลังพระก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ปิดทองหลังพระ เอา คลิปนี้ รออธิษฐานจิตเอาเด้อ ผู้ใดอยากเปิดดวง ฝากเปิดดวงนำแม่ครัวนะ รออธิษฐานจิตเอา ถ้าผู้ใดมาบ่ทันมื้อนี้ก็ถือว่ารอบหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่ารอบหน้า เอา คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของผู้ใด สายด่วนมีที่มา เป็นเลขหน่อยโตหน่อยคู่เลข ฟันธง บอกง่ายๆ เลขหน่อยโตหน่อยคู่ฟันธงหน่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ กำลังแม่ออกกำลังหลั่งไหลกันเข้ามา พ่อออกแม่ออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ พ่อตู้มาฮอดแต่เช้า ได้หยังมาจังหันมื้อนี่
มืดว่าเขาแล่นยาวๆ อยู่ไหม
เตี้ย <laughs> แล่นมาส่งยาวๆ ยามมื้อเช้ากับข้าวกับน้ำติ
เออ ตลอด ยามมื้อเช้า
เอาค่ะพี่น้อง ตอนนี้พ่อออกแม่ออกกำลังหลั่งไหลเข้ามาในที่พักสงฆ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสิพามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของสายด่วนมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็เคยโชคหมานนำสายด่วนมีที่มาหลายครั้งหลายคราวนำกันตัวเลข โอ้ งวดที่แล้วบางหันเพิ่นได้ 72 ตัวพี่น้อง เพิ่นได้ 72 แล้วกะเพิ่นก็ได้ตัววิ่ง ได้ 30,000 ว่าซั่น สายด่วนมีที่มา เอา อันนี้เลขวัดโพธิ์ทองตัวพ่อ
นี่
แม่น เพิ่นฝากมาตัวเดียว เพิ่นฝากมาให้แม่ครัว 709 ว่าซั่น
709
แม่น เพิ่นฝากมาทางแม่ครัว เออ เพิ่นว่าเลขตัวเดียวเอาไปลงหน้าแม่ครัวว่าซั่น ฝากให้พี่น้องเอฟซีเนี่ย หาหมาน หาได้สร้างศาลา สร้างกุฏิ เพิ่นสร้างกุฏิ เพิ่นก็เลยฝากมาทางแม่ครัว เพิ่นว่าให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ หามีผู้โชคหมานนำเฮาว่าซั่นเพิ่นว่า ก่อนที่จะไปเบิ่งสายด่วนมีที่มา มาเบิ่งวัดโพธิ์ทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วัดโพธิ์ทอง ฟันธงมาคู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อ 709 เอาแคปหน้าจอกันไว้เบิ่งว่าตัวเลขแนวทางของวัดโพธิ์ทองนี่ จะแม่นบ่ ถ้าแม่นแม่ครัวสิตามให้ ตามมาแล้วก็สิได้ไปสร้างกุฏินำเพิ่น เพราะว่าตอนนี้ผู้ฝากมาน่ะคือว่าเพิ่นเฮ็ดกุฏิเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา วัดโพธิ์ทอง 709 เอา บาดนี้มาเบิ่งสายด่วนมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สายด่วนมีที่มา 1 กุมภา 69 วิ่งบน 8 จับคู่ 3883 เม็ดเดียว วิ่งล่าง 9 จับคู่มี 92 98 78 เอาพี่น้อง แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ อย่าลืมว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณา มักกะจั่งค่อยตาม บ่มักกะบ่ต้องตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรคำนวณก็คือสูตรคำนวณ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา ถ้าไปชนกันกับเลขเฮาก็คือจัด ถ้าบ่ชนกับพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ฝากตัวเลข 709 มา แล้วก็สายด่วนมีที่มา ขอบบุญขอบคุณสำหรับท่านผู้ส่งตัวเลขแนวทางเข้าช่องแม่ครัว เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปต่อไป ไปเบิ่งการเปิดดวง แล้วก็สิไปตามตัวเลขแนวทางของปู่ 40 บนยังบ่ทันเอาเด้อพี่น้องเด้อ บนปู่ 40 มื้อนี้สิได้รู้กันว่า ปู่สิฟันธงตัวใด พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ